นับได้ว่าคุณปู่เป็นผู้จัดการแน็กชาลีที่ทำงานร่วมกันมานับสิบกว่าปีเลยนะคะ ตั้งแต่แน็กชาลีเด็กๆเลยล่ะค่ะ ทั้งสองก็สนิทกันมาก จนตอนนี้คุณปู่จึงได้รับอีกฉายาหนึ่งว่าเจ๊ปูคูบอน พอแน็กชาลีที่เป็นเจ้าของที่ดินแถวคูบอนเยอะที่สุด จนตอนนี้แน็กชาลีก็ถูกคนแถวนั้นขนานนามว่าคูบอนอาณาจักรแน็กชาลีล่าสุดก็ได้มีข่าวลือพูดกันให้ว่อนทั่วโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ ประมาณว่าเจ๊ปูลาออกจากการเป็นผู้จัดการของแน็กชาลีแล้ว และมีการตั้งคำถามขึ้นมาแบบลอยๆว่าทำไมพี่ปูจึงลาออกจากการเป็นผู้จัดการแน็กชาลี โดยเหตุการณ์นี้ก็สืบเนื่องมาจากที่ว่ามีชาวเน็ตตั้งคำถาม เพราะสังเกตเห็นว่าในช่อง TikTok และ ไอ จี ของแน็กชาลี ช่องทางการติดต่อรับงาน เปลี่ยนจากติดต่อเบอร์และอีเมลพี่ปูเป็นติดต่อทางไลน์กรุ๊ปชาลีแทน บวกกับด้วยว่ามีคนออกมาโพสต์เขียนข้อความซะยาวๆนะคะ ก็ประมาณว่าพี่ปูได้ลาออกจากการเป็นผู้จัดการแน็กชาลีแล้ว และในเวลาต่อมาค่ะ ก็ได้มีแท็กคำค้นหายอดนิยมในแอป TikTok ประมาณว่าพี่ปูเลิกเป็นผู้จัดการแน็กชาลีแล้ว หรือที่บอกว่าผู้จัดการปูลาออก ชาวเน็ตก็เลยสงสัยกันใหญ่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าในความคิดของแอดมินนะคะ based on มาจากที่พี่ปูเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในส่วนนี้ว่าพี่ปูไม่ใช่พนักงานประจำค่ะ เรียกได้ว่าเป็นฟรีแลนซ์เลยก็ว่าได้ค่ะ เวลาแน็กชาลีจะรับงานก็จะแจ้งพี่ปูให้ทราบ แต่ถ้าแน็กชาลีไม่รับงาน หรือมีงานขายเล็กๆน้อยๆ พี่ปูก็ไม่จำเป็นต้องมาดูแลในส่วนนี้ เพราะพี่ปูและแน็กชาลีทำสัญญาทำงานกันงานต่องานค่ะ และบวกกับด้วยว่าพี่ปูดูแลดาราหลายคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโฟกัส แก้มบุ๋ม เชียร์ที่คำพร และอีก สามสิบ กว่าคนค่ะและเรื่องนี้ทางด้าน เอฟ ซี แน็กชาลีก็ได้ตอบประมาณว่าถ้าแน็กชาลีอยากจะรับงานก็จะแจ้งพี่ปูให้ทราบ ซึ่งพี่ปูจะเป็นผู้จัดการแน็กชาลีแบบมามาหายหายเป็นปกติอยู่แล้ว ช่วงที่ชาลีไม่รับงาน พี่ปูก็จะไปเป็นผู้จัดการให้คนอื่นต่ออีกหลายคน ก็เอาเป็นว่าแฟนคลับก็ออกมา confirm แล้วนะคะว่าพี่ปูยังเป็นผู้จัดการแน็กชาลีอยู่ แต่อาจจะทิ้งช่วงหายไปเพราะแน็กชาลีไม่รับงานค่ะ และเรื่องนี้ก็เป็นปกติมาก และเป็นแบบนี้มาหลายรอบแล้ว ถ้าเรื่องนี้เป็นมายังไงแอดก็เชื่อว่าทางแน็กชาลีและพี่ปูก็ต้องออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแหละค่ะ